สวัสดีครับชาว Seven Knights ครับวันนี้กับพวกผม bigYOU นะซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกคนผมมาเล่นนะผมบันไดสวรรค์ชั้นสิบนะแน่นอนว่าเพิ่งรีสดนะแน่นอนว่าอีกสิบสองวันฉันจะรีนะแน่นอนว่าเป็นอะไรที่ยากมากผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะเราผู้เล่นกลางๆนะแน่นอนว่ามันเป็นตัวที่บอกตรงว่าไอรีนหรือว่าตัวอะไรพวกนี้แบบมันหรือว่าพวกมีเลียฝั่งตรงข้ามเนี้ยมันตายยากนะผมก็จะแบบแน่นอนว่ามีหลบด้วยแน่นอนว่าผมก็จะมาใช้ทีมแบบนี้จัดการกันแน่นอนว่าผมน่าจะจบภายในสามสิบ turn นะแต่ว่าเวลาช่างมันนะผมแบบไม่เน้นแบบติด top นะผมแบบเน้นผ่านไว้ก่อนนะโอเคแน่นอนว่าที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ลูดี้นั้นใส่ถึกไว้ก่อนเลยผมนั้นจะใส่เป็นนี่ด้วยนะแล้วความเสียหาย สี่ถึงห้า เป้าเพราะว่ามีเลียมันมี skill สี่ถึงห้า เป้านะแน่นอนว่าลูดี้อาจจะโดนเบาลงก็ได้นะแต่แบบอาจจะแบบไม่โดนเต็มที่เต็มร้อยแต่เพราะตัวอื่นไม่รู้นะแต่ต้องระวังไว้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือ ผมมันจะใช้สัตว์เลี้ยงเป็นอีลีนนะแน่นอนว่าให้เกดัสแบบใส่เต็มที่เลย skill สี่สามสี่เป้าเนี่ยจัดตัดเต็มเลยแน่นอนผมแบบไม่ต้องสนใจนะเต็มที่แน่นอนว่ามี skill มีแบบ passive limit break ที่ ผมต้องวัดผมวัดดวงมาเลยผมไม่เอาอะไรละ กะแบบผมแบบกะแบบสับไปเลยผมแบบไม่ต้องเน้นนะผมไม่วัดดวงเลยว่าตีไม่โดนตีไม่แต่ตีโดนตีไม่โดนแบบใส่เต็มที่ แน่นอนว่าตัวที่เหลือแบบเอาไปยืมไปประดับนะผมก็ใส่เต็มที่นะแน่นอนว่ามีตัว buff damage ในกายภาพจัดไปแล้วก็ลดตัวพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มความอึดให้ทีมในลูดี้โอเคลุย let's go สามสิบนาทีว่าจะจบนะ อืมลูดี้ เห็นไหมลูดี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มี skill นะถ้าไม่มีแหวนนะบอกเลยตายเร็วนี่ เน้น จุดเลือด ราเชลโอเคไม่ใช่ปัญหา ค่อยๆตอบไปนะนะว่าผมแบบเน้น cooldown ของเกดัสนะผมใส่วี ผมใส่ปัอัญมณี cooldown นะของคณะปฏิวัตินะ เอ้ยเดี๋ยวเออคณะปฏิวัติแหละ หนึ่งอันนะ ไม่ติดโอเคเกดัสไม่ติด เราต้องใจเย็นนะ เราว่าใช้ลูดี้นี่ดีอย่างเนี้ยคือ late game คือถ้ามันอยู่ตรงตัวท้ายทีมแบบเลือดแบบแค่ครึ่งหลอดแบบเลือดแบบประมาณจากเต็มร้อยหรือแค่สามสิบเซนเงี้ยให้กด skill นี้ไปเลย นี่คือผมยังไม่กดนะ เจ็บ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 อืม ยังยกยกปล่อยปล่อยไปก่อนเลยต้องยก ราเชลตายช่างมัน
ขอโทษนะ แต่ว่า
เราต้องระวังไว้โอเค มา ต้องยกละ
คราวนี้น่ะ จบกันได้หรือยังคะ
ต้องยกต้องยกต้องยกละไม่รู้ต้องยกกันตอนนี้ ไม่งั้นตายแน่ เราต้องยกเราต้องเล่น save ทีมไว้ก่อนตรงนี้ โอเค
ข้าจะแสดงให้เห็น ถึงพลังที่แท้จริงของข้าเองค่ะ
save save เพื่อนมันตรงนี้โอเคมาผมจะใส่นะ ไม่ต้องสนครับใส่เลย ขอให้โดนบางตัวผมวะ โอเค เน้นผ่านไว้ก่อนตอนนี้
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
ต้องใส่เต็มที่อันนี้ ขอโดนเถอะโดนตัวหนึ่งโดนหนึ่งโอเคโดนสองตัว โอเคมาตื่นมาตื่นมาตื่นมาดัดฟินิกไปเลย
จงสลายไปซะ
เน้นผ่านไปก่อน โอเคเราต้องยัด skill ก่อนเพราะว่า หมดละ
พลังแห่งเทวทัต
ตรงที่พาก่อนที่ไรตามมันมันจะรีบนั่นเกินไปผมต้องรีบจัดการตอนนี้ โดนโดนเลยโดนเลย โดนพลังการไปซะฝั่งข้ามโดนซะ ผมไม่โดนทั้งตัวเลยโอ้แย่ละ
อย่าทำอย่างนั้นสิคะ
ไม่โดนตัวเลยอะโอ้แย่ละ ดูรี่ไม่น่าตายหรอก สีปาโรดี้โอเคโดดี้ ตรงตรงนี้ โดน skill โอเคใช้ skill มาเลย ไม่ต้องช็อตหรอก แต่ว่าเพิ่มสกิลเข้าจริงแต่ว่า เรามีนั่นอยู่เรา damage ฝั่งตรงข้ามอยู่
จะทะลวงให้
โอเคน่าจะผ่านละน่าจะไม่ยากโอเคเพราะฝั่งตรงข้ามตายสองตัว ขอโดนนี้โดนโดนเต็ม ผมภาวนาเนี่ยวัดดวงล้วน อู้ โอเคตัวหลักตายหมดแล้ว
ถอยออกไปด้วยค่ะ
เฉียบอันนี้เฉียบแล้วโอเค
คราวนี้
ยิงมันเลยยิงมันเลยไม่กลัวหรอก โดน damage อยู่กลัวเหรอ แย่ละ เชสซี่เชสซี่โอเคยกโล่ก่อนเอาชัวร์ๆโอเคน่าจะผ่านละ ผมต้องรีบปิดฉากให้ได้นะ
ถอยออกไปด้วยค่ะ
เฮ้ย
ไม่ยอม
โอเคไม่เป็นไร
นั่นสิคะ ข้าชักจะโกรธแล้วนะคะ
โอ้ตาบอด ทนเอาทนโอเคผมปล่อยนะปล่อยอะไรกันนะ ผมต้องรีบจัดจัดการก่อนนะ
ช่วยถอยออกไปด้วยค่ะ อ่อนหัดนะ ข้าชักจะโกรธแล้วนะคะ อ่อนหัดนะ ช่วยถอยออกไปด้วยค่ะ ช่วยถอยออกไปด้วยค่ะ ฉันจะทะลวงให้สิ้น
แกหายดิโอเคจังหวะนี้
นั่นสิคะ อย่าทำอย่างนั้นสิคะ
เดี๋ยวโดนสับเลยกัน ไม่โดน ตอนนี้ผมมีแบบตัวบัฟตัว damage กับตัวลดพลังพลังการฝั่งตรงข้ามอันนี้ อืม เดโลนเนี่ย ลองลงมาก็เดโลนเนี่ยที่ที่สับที่สับแรงสุดเนี่ยลองมาเดโลน
ทำอย่างนั้นสิคะ
นานอยู่นะผมต้องระวังไว้ตอนนี้ มาเดี๋ยวต้องเดโลนแล้วตอนนี้ เกดัสพึ่งไม่ได้ตอนนี้เดโลนโอกาสสับโดนสูงกว่าตอนนี้
อย่าทำอย่างนั้นสิคะ
โดนซะโอกาสสับโดนสูงหมดเลย เฮ้ยอึดอึดจังเลยอ่ะ
ถอยออกไปด้วยค่ะ
อึดจังเลยอ่ะ
ออกไปด้วยค่ะ
อึดอึดจังอึดจังเลยอ่ะอึดจังโอ้โหอึดจริงโหไม่โดนเลย หืม
ข้าชักจะโกรธแล้วนะคะ
นี่หายซะไม่หายใช่ไหมต้องปิดฉาก
คราวนี้น่ะ จบกันได้หรือยังคะ
โอเค นานมาก โอ้โดนยาก
นั่นสิคะ พลังแห่ง
โดนซะ
ดีเอ๋ย ลงทันศัตรูซะ
โอเค โหนานมาก
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก ในโลกหลังความ
โอเคสามดาวเต็มก็ผ่านแล้วนะ ก็ถือว่าตึงนะตึงมาก ตึงใช้ได้ ของของรางวัลนะผม ของ rare medium rare โอเคก็ได้มาละ
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
ปุ๊บโอ้โหดวงสวยชิบ ขอเลือกเอ่อ อลีน่า เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันโอเคก็ขอขอไปคลิปแล้วกันโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็สำหรับใครที่ อยากจะเล่นทีมแบบผมก็เล่นได้นะผู้เล่นระดับกลางๆเถอะที่มีของ full พอไปประมาณผมแน่นอนว่าลูดี้ไม่จำเป็นต้องใส่อะไรนะไม่จำเป็นต้องใส่อะไรมากแค่ มีแหวน แค่คุณแบบมีเนี่ยมีแหวนประดับของ ของเกเกดัสก็พอแล้วผมพวกเกดัสอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะประดับไอช่องสองเนี่ย ประดับของประดับของเกดัสป่ะนั่นแหละ ที่มันเอาไว้ลดความเสียหายสี่ สี่ถึงห้าเป้านั่นแหละคือสามสิบเปอร์เซ็นต์คือดีนะอย่างที่เห็นคือแบบโดนมีเลียไม่ตายแล้วเพราะว่ามันถ้า ผมแบบใส่ armor ไปเนี่ยคือแบบมันมันไม่มี damage นะคือมันมันมันไม่มันมันไม่เคยมี damage ผมก็เลยแบบใส่ประดับนี่เพื่อแทนแล้วกันก็ถือว่าโอเคเลย นะว่าให้เราพยายามกะจังหวะนะกะจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามมันจะใช้ skill แรงใส่เราอย่างเงี้ยเรายกโล่ก่อน แล้วก็พยายามแบบใช้ผมพยายามแบบใช้ skill ลาลาเชลลด cooldown แบบสามสิบวิไวๆนะเพราะว่าให้ skill ลูดี้กลับมาไวสุดแล้วก็มีโอกาสยกโล่นะอย่างที่เห็นคือเราต้องวัดดวงนะแต่ผมแบบถ้าอยากจะเล่นเซตแบบแบบแบบผมนะเซตเกดัสอะคือ เป็นเซตวัดดวงนะ ยิงก็จะเปลี่ยนแบบสองอันนี้ได้นะ ช่องหนึ่งแบบเป็นตีธาตุมืดแรงขึ้นกับอีกช่องหนึ่งการสถานะและอีกช่องหนึ่งคือ ตี ตีเพิ่มเพิ่มตามแม่นยำให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะแหละคือ ผมคิดว่าผมแบบลองนะแบบมันไม่ค่อย work นะยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือแบบเหมือนมันก็คล้ายๆกันแหละมันก็ ไม่คุ้มอ่ะผมลองเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ดูนะเปลี่ยนจนโทปาเหลือสามเก้าคิดดูแล้วกันโอเคก็สักนี้ครับผมก็ขอประมาณนี้แล้วกัน ของก็แบบเต็มที่เลยเพราะถ้าผมเล่นทีมมีเลียเนี่ยผมยิงแค่ครึ่งหลอดนะฝั่งตรงข้ามนะถ้าผมแบบมีไฟหรือว่ามีแบบ ของเยอะกว่านี้นะผมก็จะมาลองทำนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมที่สำคัญอย่าลืมกดดินกดติดตามด้วยผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมทีมของ Seven Knights นะผมก็สักคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์ล่ะก็สักคลิปนี้ครับผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ เจอกันครับผมซีเกมดิเซครับผม หกนาที
You know me, I have only a path, I'm lonely.